วันนี้ เป็นวันดี
โอ้
แต่ ความดียังไม่จบ มีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเรื่อง ไหนไอคนที่อยากจะเซอร์ไพรส์อ่ะ ยกมือขึ้นหน่อยสิครับ โอเค ดู ขอแต่งงานกันสดๆตรงนี้เลย
Oh my God! Oh my God! Yes, boy! Yes,
หมอมุ้ยอยู่กับเรามา5 ปีเต็ม
Oh my
ผมเลือกวันนี้ วันที่เราไปที่สอง ที่จะขอ ยินดีกับหมอมุ้ย กับว่าที่เจ้าสาว นะครับ
ผมตระกูลทองนนท์ครับเป็นนักกายภาพประจำทีมของบางกอกเอฟซี
วันนี้ครับถือว่าทีมประสบความสำเร็จแล้วในฐานะที่เราอยู่ในทีม ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึกดีใจครับเพราะว่าผมได้มาร่วมกับทีมตั้งแต่ฤดูกาล 2019 เข้าฤดูกาลที่ 5 แล้วเพราะว่าผมก็อยู่ทีมนี้มาแล้วก็ เราก็เข้าแชมเปี้ยนลีกทุกปีครับแล้วก็หวัง เล็กๆน้อยๆว่าอยากจะขึ้นไปสัมผัส T2 วันนี้ก็ทางทีมทำได้ผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่เราได้ไป T2
ถือว่าพาทีมกลับสู่ T2
ใช่ครับ
ได้อย่างเต็มภาคภูมิทั้งที่ยังไม่จบในรอบนี้ด้วย
เป็นเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าก็ไม่นึกเลยว่าจะมา แบบว่า ไม่ต้องรอจบแล้วแล้วเราได้ไปอะไรเงี้ยไปตั้งแต่ยังไม่จบ
แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับ
ตามเข้าไปถ่ายวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยได้ข่าวว่าขอแฟนแต่งงาน
ครับก็จริงๆก็อยากจะรอแมตช์ม.ปทุมเหมือนกันครับแต่ทางพี่แบรนด์อิสเล่เขาแบบว่าแมตช์นี้ไปเลยยังไงเราก็ไปแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยโอเคพี่แมตช์นี้ก็แมตช์นี้ก็เลย
ไปแน่นอน
ได้ขอแฟนแต่งงานนะครับเป็นแบบเซอร์ไพรส์หลายต่อ
ตอบตกลงเรียบร้อยแล้ว พี่ขอชื่อนิดนึงค่ะ
ค่ะอารยา
คบกันนานยังครับ
ครับประมาณ1 ปีครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างเขามาขอแต่งงานแบบนี้
ตื่นเต้นมือสั่นไปหมดเลยค่ะ เขาเนียนมากเลยไม่ได้บอกไม่ทำอะไรให้รู้เลย
ก็ถือเป็นโมเมนต์ดีๆในสนามฟุตบอลเนาะเราอยู่ทำงานในวงการฟุตบอลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถือว่าถ้าเป็นผมก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ของฟุตบอลนะเนาะ
ก็แฟนเขา มาดูฟุตบอลทุกแมตช์
เป็นกองเชียร์อยู่แล้วด้วย
ไม่ใช่ครับแต่ว่ามาคบกับผมแล้วก็ตามมาเชียร์ทุกแมตช์ก็คือไม่ได้นั่งฝั่งนี้เลยไปนั่งฝั่งเดียวกับแฟนคลับคือเป็นแฟนคลับ
เรียกว่าตกเข้ามาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับถูกต้อง
อ้าวไหนๆเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวบางกอก FC แล้วครับพูดอะไรถึงทีมบางกอก FC ให้ผมหน่อย
ก็ต้องขอบคุณนะครับทางพี่เปาทางโค้ชสตาฟทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมกันเชียร์บางกอก FC ครับ แล้วก็ผมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยผลักดันทางทีมของเราให้ได้ไปไกลที่สุดครับ
ในฐานะ ครอบครัวในฐานะสะใภ้บางกอก FC พูดอะไรถึงบางกอก FC พี่นิดนึง
ก็พอได้เข้ามาบางกอก FC นะคะ เห็นแบบแฟนคลับเห็นทีมงานเห็นทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะก็ดูรักกันดีมากเลย แล้วมันดูอบอุ่นนะคะเหมือนครอบครัวจริงๆเลยค่ะ
ฝากเชิญชวน ให้คนมาแต่งงานไม่ใช่ฝากเชิญชวนให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์บางกอก FC หน่อยครับ
ก็ต้องขอฝากแฟนบอลนะครับชาวบางมดทุ่งครุ ภายใน รอบๆของบางมด ที่เลยนะครับหรือว่าจะมาจากสมุทรปราการที่ไหนก็ได้นะครับมาช่วยเชียร์ของเรานะครับเพราะว่าในฤดูกาลหน้าไม่จบเดี๋ยวมาช่วยกันเชียร์ให้เราได้แชมป์T3ก่อนดีกว่าครับแล้วก็มาร่วมกันเชียร์ฤดูกาลหน้าของเราครับ